สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ต้อยจะมาอัปเดต ข้าวหอมแม่โจ้สองให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ กำลังเหลืองกล้วยจ้ะพี่น้อง กำลังม้วยเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้เป็นข้าวดำมือเด้อค่ะเด้อ งามคักพี่น้อง ห่วงทอกันไปเบิดเลยจ้ะเนี่ย อีกประมาณห้ามื้อค่ะ เดี๋ยวแม่ต้อยจะจ้างคนมาเกี่ยว เพราะว่าแม่ต้อยจะเอาพันธุ์มันเนาะค่ะเนาะ เราต้องจ้างคน อีกอย่างหนึ่งถึงรถเข้ามาบ่ได้ดอกจ้ะนี่ เพราะว่า รอบข้างนี่จะเป็นคูน้ำเป็น <coughs> ต้องใส่คนอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าเป็นใน ของใส่ไก่ล้อมรอบไว้ น้ำบ่ขาดเลยเด้ค่ะนี่ น้ำบ่ขาดเลย ก็งามก็หยังอยู่ก็โอเคเนาะค่ะเนาะ สวย มองใดที่ติดก็กระเบื้องกะจะ หนูจะเอาไปกินแหน่จักหน่อย เดี๋ยวแม่ต้อยจะให้เบิ่งตรงนี้ เจ้าของหลายค่ะ ก็อยากให้แก่ไวๆอยู่ นี่ค่ะ ที่ติดกระเบื้อง เมื่อก่อนแม่ต้อยเลี้ยงปู ปูพันธุ์พระเทพเนาะค่ะเนาะเลยเอากระเบื้องมา มากั้นไว้ แต่ค่ะนี่ปูพันธุ์พระเทพนี่ เดี๋ยวนี้กลายเป็นพันธุ์ปูนาหมดแล้วค่ะนี่ จะให้เบื้องด้านนี้ค่ะ ฝากในเด้อค่ะเด้อ ฝากช่องเกษตรบ้านสวนอินดี้เนี่ยค่ะ กะงามกะหยังอยู่ ข้าวหอมพันธุ์แม่โจ้สองเนาะค่ะเนาะ งามพี่น้อง คันเจียวแล้วแล้วแม่ต้อยก็สิเอาไปสีชิมรสชาติเบิ่งว่าสิเป็นแบบใด สิอ่อนสินิ่มคือจั่งตอนที่ ซื้อเพิ่นมาบ่ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวตอนเจียวแม่ต้อยจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ